เอาเป็นว่าตั้งแต่เดือนแรกของปี 2567 ก็เริ่มที่จะเห็นสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็อีก 2 สัปดาห์เนี่ยก็จะถึงในช่วงของเทศกาลหยุดยาวของคนจีนและก็ชาวต่างชาติด้วยนะคะ ในเทศกาลตรุษจีนนั่นเอง แต่ว่าถ้าไปดูบรรยากาศที่เยาวราชก่อนถึงเทศกาลตรุษจีน จริงๆเยาวราชเนี่ยคึกคักกันอยู่ทุกวันแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าพอใกล้ตรุษจีนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหคึกคักมากกว่าเดิมค่ะ
ยังไง
เพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาจะไปซื้อชุดกัน กี่เพ้านั่นเองเขามีหลากหลายราคาอย่างต่อเนื่องหลากหลายสีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
อืมฮะ
คือจริงๆเนี่ยเขาก็มี ซื้อขายกันตลอดแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าตรุษจีนเนี่ยเนาะใครๆก็อยากใส่ชุดสีแดง เอาฤกษ์เอาชัยความเป็นสิริมงคล
อืม
นอกจากสีแดงเห็นไหมคะก็จะมีสีทองด้วย
ครับคือเขาบอกว่าถ้าเกิดไปซื้อใกล้ๆวันน่ะ
ค่ะ
หลายคนกลัวมันจะแพงไงก็เลยซื้อแต่เนิ่นๆเพราะว่าอีกประมาณ2สัปดาห์3สัปดาห์ใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ อืม
2สัปดาห์โดยประมาณเนี่ยนะครับวันที่10มันตรุษจีนใช่ไหมแต่เขาต้องไหว้กันก่อนคุณผู้ชมวันดีวันหนึ่งนะอยากจะกระซิบดังๆสำหรับใครที่จะเป็นสายมูอยากจะเปิดโลกเปิดโลกเปิดทุกอย่าง
ใช่ค่ะ <laughs> เปิดดวงชะตาของเรา
เปิดดวงชะตาที่ดี
เออ
คืนวันที่9นะ
ค่ะ
9 กุมภาพันธ์5 ทุ่ม
อืม
ใส่ชุดสีแดง
ค่ะ
ส้ม5ผล
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปทำพิธีเขาจะมีพิธีสำคัญที่เยาวราชด้วยใช่ไหมเชอรี่
ใช่ค่ะเอ้ยได้ข่าวว่าเรานัดกันไม่ใช่เหรอคะวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์
มีคนบอกมา
ใช่ค่ะ
วันดีมากนะวันศุกร์ที่9 กุมภาพันธ์5 ทุ่ม
คือตัวเลขก็ดีอยู่แล้วก็คือ
ครับ
9 เลขก็เป็นมงคลอยู่แล้ว แล้วก็ใกล้ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนอีกวันเดียวเท่านั้นเอง
ใช่
ไปเปิดโลกเปิดดวงชะตากันนะคะ แล้วก็อย่าลืมต้องพูดจาเนี่ยเขาห้าม มีการทะเลาะเบาะแว้งคำยงคำหยาบห้ามพูดนะ
อ่า
ต้องพูดจาดีๆใส่กันอย่างบอกพี่ป๋องหล่อจังเลยเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ยโอ้เชอรี่ก็สวย
<laughs> ขอบคุณ
ผู้ประกาศหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ขอบคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวเจอกันวันที่
<laughs>
9 กุมภาพันธ์นะคะ แต่ว่าที่เยาวราชเนี่ยคึกคักอย่างแน่นอน
ครับ
นอกจากชุดกี่เพ้าแล้วเนี่ย กระดาษเงินกระดาษทองค่ะที่ต้องนำไปใช้ในเทศกาลตรุษจีนปีนี้ก็โอ้มีสีสันเช่นเดียวกันพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าขายดีทีเดียวนะคะ วันนี้เราส่งทีมข่าวไปเลยค่ะ ทีมข่าว NBT ค่ะ เดินทางไปที่ย่านเยาวราช เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครนะคะ ก็พบว่าร้านค้าขายชุดจีนเนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะ มีตลอดแนวถนนค่ะ ก็จะมีหลากหลายราคาแล้วก็รูปแบบให้หาเลือกซื้อกันอย่างเช่น เสื้อกี่เพ้าสั้นแบบคอเฉียง คอเปิดหน้า ราคาเนี่ยก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณตัวละ 250 บาทนะคะ ชุดกี่เพ้าผ้ากำมะหยี่ราคาเริ่มต้น 350 บาท ชุดกี่เพ้าประยุกต์แบบสั้นราคาเริ่มต้น 350 บาทนะคะ แล้วก็แบบยาวเนี่ยก็จะเริ่มต้นคือใช้ผ้าเยอะกว่าไงก็เริ่มต้นสักประมาณ
ครับ
500 บาทค่ะ แล้วก็จะมีลักษณะชุดคล้ายๆกับกิโมโนด้วยนะ ราคาเริ่มต้น 150 บาท มีเสื้อจีนแขนสั้นผู้ชายเนี่ยตรงนี้เนี่ยราคาจะเริ่มต้นประมาณ 250 บาท ส่วนถ้าเป็นผู้ชายแขนยาวอันนี้ 350 บาทนะคะ มีกางเกงแพรค่ะ ราคาเริ่มต้น 250 บาท ชุดเด็กก็มีอยู่เหมือนกัน ชุดเด็กก็มีหลากหลายขนาดด้วยกันตั้งแต่เด็กเล็กๆยันจนเด็กโตเลยนะคะ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ราคา 220 บาทค่ะ
ครับก็แม้ว่าแม่ค้าที่ขายชุดจีนจะบอกกับทีมข่าวว่าขายชุดจีนที่ชาวเยาวราชเนี่ยทั้งปีนะเพราะคนไทยชอบคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยนะครับแล้วก็คนจีนที่อาศัยอยู่ในบ้านเราเนี่ยเขาก็ชื่นชอบนะต่างชาติเองที่ไม่ใช่ชาวเอเชียเนี่ยก็ชอบเหมือนกันนะครับหาซื้ออย่างคึกคักจะคึกคักมากที่สุดก็ช่วงนี้แหละช่วงก่อนตรุษจีนนะครับจึงเน้นหลากหลายรูปแบบอย่างที่เชอรี่มาบอกไปแขนสั้นก็มีแขนยาวก็มีชุดสั้นชุดยาวเนี่ยมีหมดเห็นไหมชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ชาวเอเชียเนี่ยก็ยังสนใจเลยนะครับมีหลากหลายทั้งรูปแบบแล้วก็ราคาแต่ถามว่าเอ๊ะถ้าลองประเมินกำไรคร่าวๆดูในปีนี้บอกว่า
ค่ะ
ยังคงประเมินไปได้นะเดี๋ยวรอจบตรุษจีนก่อนนะครับอย่างไรก็ตามภาพรวมของราคาที่ขายยังคงราคาเดิมไม่ได้มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใดครับ
ค่ะ
เพราะว่าตรุษจีนก็รู้อยู่นะคะคนแบบว่าคนจีนเชื้อสายจีนอะไรพวกนี้เขาก็จะนิยมซื้อให้ลูกหลานใส่แล้วก็ใส่ต่างชาติก็มีต่างชาติก็มาซื้อใหม่เพราะว่าบ้านเขาก็มีบางทีก็จัดเทศกาลตรุษจีนเพราะคนไทยไปอยู่ที่ต่างชาติก็เยอะก็จะมีซื้อไปบ้าง
พี่ขายตลอดปีเลยอยู่ตลอดปีไม่ใช่ขายเฉพาะเทศกาลค่ะ
แล้วปีนี้บรรยากาศลูกค้าเป็นยังไงบ้างคึกคักไหมคะ
ก็ ก็จริงๆปกติถ้าเกิดใกล้ตรุษจีนมันก็ขายดีทุกปีอะนะคือเป็นปกติอยู่แล้วอย่างที่ร้านก็ขายกัน5-6 คนอะไรอย่างเงี้ย ก็ขายดีเหมือนทุกปี
ยอดขายลดลงไหมคะปีนี้
ก็คือตอนนี้พี่ยังแบบไม่รู้ว่าแบบมันจะลดลงไหมคือหลังตรุษจีนเราจะรู้อีกทีนึงว่าเออปีนี้คือมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ยังไม่ได้เห็นเงินเลยค่ะเพราะว่าขายไปก็แบบลงของอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนกระดาษเงินกระดาษทองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะต้องใช้ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนใช้ไหว้เจ้าไหว้เทพเจ้าไหว้บรรพบุรุษนะคะปีนี้ก็ยังคงสีสันเช่นเดิมไม่แพ้ปีที่แล้วค่ะเป็นรูปวัคซีนป้องกันโควิด -19 นี้ทันสมัยอันนี้เมื่อสักครู่นาฬิกาใช่ไหมคะอยากได้แบบไหนเลือกเลยนะคะจะเป็นทองเป็นเพชรยังไงกี่กะรัตนะคะปีนี้เนี่ยร้านค้าเขาบอกว่าพิเศษค่ะพี่ป๋องเขามีการจัดทำแคตตาล็อกด้วยนะ
ครับ อืม อืม
มาให้เลือกซื้อได้เลยอยากได้แบบไหนตามใจชอบนาฬิกาโทรศัพท์มือถือแว่นตาเสื้อผ้ากระเป๋าตังรองเท้าแต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเลียนแบบแบรนด์เนมยี่ห้อดังทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ ฮะ
ส่วนราคาเริ่มต้นเขาบอกไม่แพงค่ะมีกันตั้งแต่30 บาทจนถึง60 บาทนะคะก็ขึ้นอยู่กับทั้งเรื่องของขนาดแล้วก็รูปแบบต่างๆด้วยเจ้าของร้านก็บอกว่าปีนี้เนี่ยยอดขายก็น่าจะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาเพราะว่าเทศกาลตรุษจีนเป็นเทศกาลที่ชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากดิฉันชอบไปเดินเนี่ยและนี่เขาเรียกว่าแถวแถวย่านตลาดเก่าด้วยนะคะ
ครับ อืม
ก็จะมีเรื่องของยาจงยาจีนอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายทีเดียวอาหารจีนแถวนั้นก็อร่อยนะ
ใช่แต่อย่างเมื่อกี้เห็นไหมของที่เขาจะเอาไปเผาเนี่ย
นะคะ ค่ะใช่ค่ะ
เงินเนี่ยแบงก์กงเต็กเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเงินไทยนะ
ค่ะ
ดอลลาร์ก็มี
ดอลลาร์ด้วยค่ะ
เงินยูโรก็มีนะเพราะว่าคือเผาไปเนี่ยจะได้ใช้ได้ถ้าเกิด
ค่ะ
worldwide หน่อยไงไม่ต้องเอาไปแลกเงินดอลลาร์โอ้
ใช่ นี่ไงพี่ชีวิตจริงอาจจะไม่ได้ใส่ นาฬิกาทองคำฝังเพชรนี่มีโทรศัพท์มือถือยี่ห้อดังด้วยนะคะ
อา อืม มีปาเต็กหน่อยก็ดีนะ
จ้ะ
<chuckles>